จ้าจ้า ได้เวลาแล้วจ้า แกงอ่อมเสร็จแล้วเฮ็ดจังใดสิกินหมดล่ะพี่น้องเอ้ยมันสมาหลายแท้บ่เนี่ยหนึ่งหม้อเลยจ้า <laughs> แกงอ่อมสาวผู้ไทยมา เอาใส่ต่อหน้าเลยจ้ะนี่ กระดูกหมูประมาณ2ขีดได้ค่ะ แต่เวลาแกงออกมาใส่ผักใส่อะไรแล้วพูนะจังหวะหลาย กินได้ตั้งหลายมื้อหลายเวนเลยจ้ะเนี่ย ได้ตั้งเยอะนี่จ้ะ มันบ่ได้ตั้งหลาย ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ คนนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ คนให้เขาเย็น <laughs> มันฮ้อนจ้าแกงเสร็จใหม่ๆเลย มันออกไปข้างนอกไม่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ชีวิตไทยในต่างแดน มันออกไปข้างนอกไม่ได้จ้า เออแปลกเนาะเวลาสาวผู้ไทยสะใภ้SasinaSwedenทำคลิป นั่งเว้านั่งคุยนั่งอ๋อนั่งจ๋ากับซุมเจ้าจังซี่นี่โอ้ย AI จังแม่นคักหลายจังแม่นมักเนาะ เอาอีกศาสินาเอาอีกศาสินาถ่ายอีกว่าซั่น AI มักจังซี่ มักคอยพี่บ้าพี่บอออกหน้ากล้อง <laughs> มักหน้าเป็นๆหน้าเป็นๆออกหน้ากล้องจังซี่จ้ะทั้งเว้าทั้งคุยแล้วจ้าวันนี้จะมีโอกาสแล้ว มันออกไปข้างนอกไม่ได้ ถ้าค่อยเดินออกไปนี่ค่อยย่านคอมันแห้งลมพัดตึงอีกนะจ๊ะลมแห้งแห้ง หิมะก็ตกนิดหน่อยนะ เย็นมากๆวันสองวันเนี่ย เย็นแบบ เย็น ข่อยก็คิดว่าหิมะละลายหมดแล้ว แต่มันเย็นกลับมาเย็นอีก เย็นแล้วก็ลม ลม2 วัน ทีนี้หิมะตกเมื่อวานนิดหน่อยตกไม่เยอะปัดที่นี่พันลมจ้ะลม แดดบ่มี คอมันแห้ง ทั้งกินทั้งเว้า ทั้งดื่มกาแฟไปพร้อม <laughs> สาวผู้ไทยเอ๋ยหิวข้าวก็หิวว่าหิวจังได้บ่าย2 โมงครึ่งละข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลงยังพอได้กินอยู่มา ข่อยคือเว้าลายเว้าปวงแต่นี่กระดูกหมูค่ะ ใส่อ่อมแบบนี้ข่อยว่าอันสีใส่อัน น้ำไม่เยอะก็เยอะคือเก้า <laughs> นี่จ้ะ ชอบทานอะกระดูกหมูแบบนี้มันอร่อย นี่ เอา ตักออกมาแบบนี้ก่อนค่ะทานไม่หมด ทานไม่หมดหรือว่าทาน ไม่อิ่มอย่างเงี้ยแล้วค่อยตักใหม่จ้ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะได้ไม่ทำให้เราเป็น กินเหลือกินทิ้งกิน แบบคนอื่นเขาก็จะได้กินกับเราได้ ถ้ามีคนอื่นกินด้วย ถ้าเรากินคนเดียวก็ ทำเหมือนกันค่ะสาวผู้ไทยจะทำแบบนี้เนาะเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆคือ ตักมาใส่ถ้วยเราก่อนพอกิน พอกินถ้าเรากินไม่อิ่ม <coughs> ขอโทษขออภัย ถ้าเรากินไม่หมด ก็เราก็เอาวางไว้อย่างนี้ไม่เป็นไร ถ้าเรากินหมด หรือเราไม่อิ่มแล้วค่อยตักมาใหม่แบบนี้จ้ะเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนาะ บ่แม่นอย่างนี้ทั้งเว้าทั้งอันทั้งเว้าทั้งคุยทั้งจังซี่เนี่ยอยากให้มันหายร้อนอ่ะอยากให้มันเย็น เข่ากับสิติดมือบ่ล่ะมื้อนี้ การที่กลัวข้าวติดมือก็จะเอาน้ำมันใส่มือก่อนนะคะ <laughs> เอาน้ำมันใส่มือนิดนึง เวลาแกงอ่อมหรือแกงอะไรเวลามีผักอย่างเงี้ยใส่เนี่ยมันจะหอมยกโป๊แถมกอยแบบนี้เลยจ้ะมันจะหอมมากมีข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวขนาดข้าวเหนียวอ่ะนึ่ง ข้าวเหนียวนึ่ง40 นาทีอ่ะ มันก็ยังแบบว่าแบบนี้เลยจ้ะ มือก็ยังบ่มั่นพ่อเอาอีกค่ะเอาน้ำมันใส่อีกเพราะว่ามือข้าวมันติดมือ คอยเราบ่คักใจข้าวติดมือจังสีนะแม่มันปั่นง่ายจังซีจังซีจ้า ก็ว่าพูดนะพูดภาษาภูไทยก็ได้อยู่ พูดภาษาภูไทยแต่หลายๆคนเขาไม่เข้าใจ เพราะว่าคลิป เข้าใจอยู่ค่ะแต่เอาภาษากลางภาษาไทยนี่แหละง่ายดี มัน หอมมาก มันมีผัก มันมีใบแมงลักใส่ด้วยมันก็เลยหอมมันก็เลยนัวจ้ะ ประมาณนี้ ข่าตะไคร้สาวผู้ไทยก็จะเคี้ยวค่ะ อร่อยหวาน เพราะว่า เขาเอามาขายทางนี้ ตะไคร้จะเป็นหัวเล็กๆเป็นกอเป็นหน่อเล็กๆจะไม่หน่อใหญ่ มันก็จะเคี้ยวง่าย เคี้ยวเอาน้ำมันค่ะไม่กลืนนะไม่กลืนนะคะ มันคือแสบเถอะจ้ะขอสิใส่มือจบปวบจังสีเลย ทานแบบจังสีเลยแซ่บ เมนูที่เราชอบทาน <coughs> นี่ของจริงนี่ของแท้เอาซดน้ำซะหน่อย แซ่บ แกงเต็มหม้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได๋สิกินหมด เฮ็ดคนเดียวกินคนเดียว ไม่มีใครกินด้วย ก็ได้ทานหลายมื้อเลยนะคะเนี่ยสาวผู้ไทย กระดูกอ่อนหมู เวลาเราเอามาอ่อมนะ มันจะเคี้ยวแบบกัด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 ใครเป็นบ้างอร่อย เอามาอ่อมมึงเด้อ สาวผู้ไทยจะชอบทานกระดูกหมูที่มันติดกระดูกอะเนื้อหมูที่มันติดกระดูกนิดนึงจ้ะเวลาเราเอามาอ่อมมันจะอร่อย ป้าดวันนี้แกงอ่อมกระดูกหมูแอบแซ่บ กินจังสี่ก็คิดลอกคิดฮอดลูกคิดฮอดหลานอยู่เด้อ ทำเยอะเราก็เก็บไว้กิน แต่ถ้าทำที่บ้านที่เมืองไทยเราก็ ลูกหลานก็ได้กินน้ำนะจ๊ะประมาณเนี้ยสาวผู้ไทยคิดแบบเนี้ย เป็นคนชอบทำกับข้าวเผื่อญาติพี่น้องเผื่อลูกเผื่อหลานแบบนี้ไหม กินอ่ะกินแค่นี้ค่อยก็จะอิ่มแล้วเนี่ยเห็นไหมเจ้าพี่น้องค่อยคือเป็นคนทำนะชอบทำนะ ชอบทำ แต่ทานได้ไม่เยอะกูก็งงคือกันตัวกับบักใหญ่งี้บักตีคือกินได้บ่หลายก็งึดอยู่ เขาคนน้อยๆเขาคือกินได้หลายแต่เขาก็งึด ข้อยอยากได้คลิปวิดีโอ ลงมาให้ซุมเจ้าได้เบิ่งว่า วิถีชีวิตของคนไทยในต่างแดน ทั้งนี้เป็นจังได สาวผู้ไทยก็เป็นแบบนี้แหละค่ะชีวิตเรียบๆง่ายๆ ข่อยนี่ชีวิตขาดเธอบ่ได้เด้อจ้าเนี่ย ชีวิตขาดเธอบ่ได้อีหลีข่อยบอกเลย ชาตินี้น่ะ ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ ตักมาถ้วยแค่นี้ก็จะกินอิ่มไหมเนี่ย เฮ็ดจังได๋สิกินหมด <laughs> เฮ็ดจังได๋สิกินหมด มันจะแซ่บ จ้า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  อ่อมกระดูกหมูใส่ผักแซ่บ ยกโป๊แถมก้อย แค่นี้ก่อนเด้อ คลิปมันยาวแล้ว ให้ดู ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ รักนะ จุ๊บจุ๊บ เวลาสิกดกะบ่